เจ๊ครับ ผมมาสมัครงานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสมัครกี่คน
สองคนครับ เป็นพี่น้องกันครับ
ถ้าทางบ้านนอกเดือดๆด่าๆนะ จะมาทำงานร้านไฮโซแบบนี้ได้หรอ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าดูคนที่ภายนอกสิเจ๊
เอาเอาเอาลองทำดู ให้ทดลองงานสามวันนะ ถ้าทำไม่ได้ก็ออกไปเลยทั้งพี่ทั้งน้อง
ขอบคุณมากครับเจ๊
ครับ
มิทีนโจ๊กเกอร์ ขนของไปขึ้นรถให้ลูกค้าสิบลัง
ครับเจ๊
ครับ
อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยหนัก เหลืออีกสองลัง กินน้ำก่อนแป๊บนึงหิวน้ำมากเลย
เฮ้ยเจ๊มา
โจ๊กเกอร์ นั่งทำอะไรอยู่ อู้งานเหรอถ้าไม่ไปรีบขนของ
เออผม
ไม่ต้องหรอกพี่จ็อกเกอร์ ผมขนเสร็จแล้วไม่ต้องหรอกเหนื่อยมากเลย
อย่าให้เห็นนะว่าอู้งานอีกโจ๊กเกอร์
ไอ้มิทีนกับข้าวเราอยู่ไหนเที่ยงแล้วนะ
อยู่ในกระเป๋า นี่
กับข้าวอะไรนี่มันขนม
ก็ใช่ขนมจิงโจ้
จิงโจ้อะไรเนี่ย นี่มันไดโนเสาร์เนี่ยนี่
นี่จ็อกเกอร์ดูนะผมจะกินไดโนเสาร์ให้ดู
อืม
อืมกรอบอร่อย
พี่หิวข้าวมิทีนอย่าบอกนะว่าเอาแต่ขนมมาเนี่ย
อืมกินเลยกินเลย ขนมไดโนเสาร์ไดโนพาร์ค
อืมอร่อยมากเลย มิทีนเอาขนมมากินในร้านเดี๋ยวเจ๊ก็ว่าเอาหรอก
ถ้ามันอร่อยหยุดกินไม่ได้ขนมไดโนพักกรอบอร่อยไม่มีสูญพันธุ์
มดขึ้นใครเอาขนมมากินในร้าน โจ๊กเกอร์อีกแล้วนะ บอกกี่ครั้งแล้วอย่าเอาขนมเข้ามากินในร้านเห็นไหมมันมดขึ้น หลายเรื่องแล้วนะ อย่าให้ถึงขั้นที่ฉันต้องไล่เธอออก
มาเหมียวแกดูนี่สิ blush on ที่เข้ามาใหม่สีสวยมาก เดี๋ยวเราเอาไว้ไปทำรีวิวหน้าเพจร้านดีไหม เจ๊จะได้เห็นว่าเราขยัน
อืม ก็ดีนะ แต่ไม่รู้ว่าเจ๊จะสนใจไหม
สนสิ แกจำได้ไหมว่าเดือนนี้ใครขายดีสุดจะได้เลื่อนเป็นหัวหน้า
อืม งั้นก็ขอให้แกได้นะแบม
มะเหมียวแบม อย่าลืมโพสต์สินค้าที่พวกหนูทำรีวิวลงก่อนเที่ยงนี้ด้วยนะ ถ้าใครทำดีเดี๋ยวเจ๊จะพิจารณาเป็นพิเศษ
ได้ค่ะเจ๊
เดี๋ยวฉันไปถ่ายไว้ตอนนี้เลยจะได้เสร็จไว
ได้เลย เดี๋ยวฉันไปถ่ายช่วย
แบม คลิปที่เราถ่ายตัดเสร็จแล้วนะ เที่ยงแล้วเราลงตอนนี้เลยละกันเนาะ
จัดไปเลยมะเหมียว
สวัสดีค่ะ ขอถามหน่อยค่ะ blush on ที่คนรีวิวในเพจร้านอาณาช็อปคือสีอะไรคะ คนที่รีวิวพูดเก่งมาก
อ๋อเพจร้านเหรอคะนุก
หนูเองค่ะ
จริงเหรอคะ เก่งมากเลยค่ะ พูดน่าฟังมากฉันเลยอยากมาซื้อ
แกทำไมแกบอกลูกค้าว่าคลิปนั้นแกทำคนเดียว ทั้งที่เราทำด้วยกันสองคน
ก็ฉันเป็นคนตัดคลิปและพูดเยอะกว่าเธอ ลูกค้าก็ชมฉันด้วย แกจะเอาอะไรอีก
ฉันไม่ได้อยากได้คำชม ฉันแค่อยากให้แกเห็นว่าเราทำด้วยใจกันจริงๆ ไม่ใช่แย่งกันแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกมะเหมี่ยว ถ้าการที่เธอจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วทำให้เธอมีความสุข ฉันก็ยินดีด้วยนะ
นิวคะแนนภาษาอังกฤษออกแล้วนะ ฉันได้สามสิบเต็ม อันนี้ของเธอได้ยี่สิบเก้า
ดีใจด้วยนะชมพู่ที่ได้คะแนนเต็มอ่ะ
เธอก็ได้ตั้งยี่สิบเก้าห่างกันแค่คะแนนเดียวเอง
เด็กๆทำอะไรกันจ๊ะ
สวัสดีค่ะครูพอลล่ากำลังนั่งทำการบ้านอยู่ค่ะ
คือทางโรงเรียนของเราน่ะจะคัดเลือกนักเรียนไปแข่ง Speak English ตอบคำถามภาษาอังกฤษน่ะ
ฮะ
จริงเหรอคะ
จริงสิมีใครสนใจอยากสมัครไหม
หนูเก่งภาษาอังกฤษค่ะครูพร
นิวก็เก่งนะแต่ครูว่าเอาชมพู่ดีกว่าเพราะว่าชมพู่น่ะได้คะแนนภาษาอังกฤษเยอะที่สุดในห้อง
ได้ค่ะคุณครูหนูจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
เยี่ยมเลยชมพู่เดี๋ยวตอนพักกลางวันน่ะไปซ้อมกับคุณครูนะ
ได้ค่ะคุณครู นิวฉันเดินตามหาเธอตั้งนานทำไมเธอไม่รอฉัน
เธอมีอะไรเหรอเราจะรีบกลับบ้านน่ะ
แม่บอกว่าให้ชวนเธอไปกินชาบูที่บ้านน่ะ
ฉันไม่หิวอ่ะฝากขอบคุณแม่เธอด้วยนะ นางชมพู่แกไม่มีวันแข่งภาษาอังกฤษชนะหรอก
ชมพู่เท่รู้ไหมนี่คืออะไรหนูแข่งตอบภาษาอังกฤษได้ชนะเลิศนี่เกียรติบัตรของหนู
จริงเหรอคะครู
จริงสิเก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยเก่งมากเลยคนเก่งของครูวันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวครูเลี้ยง
ได้ค่ะคุณครูหนูทำได้แล้ว
เอานิวจะไปไหนไปกินเลี้ยงด้วยกันไหมลูก
ใช่นิวไปกินด้วยกันนะนะนะ
เราต้องรีบกลับบ้านน่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
นิวเธอทำรายงานวิชาฟิสิกส์เสร็จหรือยัง
อืมเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนเลย
เฮ้ยให้โล่งใจหน่อยเราหลับเป็นห่วงเธอมากเลยเรากลัวเธอจะทำไม่เสร็จน่ะรอบนี้เป็นการเก็บคะแนนที่สำคัญที่สุดเลยนะถ้าไม่มีงานส่งอ่ะอาจจะไม่มีสิทธิ์สอบเลยแหละ
โอ้ย รู้สึกเวียนหัวจังเลยอ่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่านิว
สงสัยเมื่อคืนเราจะทำรายงานดึกไปหน่อยน่ะเธอช่วยไปซื้อหงไทยอยู่มินิมาร์ทให้เราหน่อยได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวรีบซื้อให้นะ
แกไม่มีวันได้ส่งงานหรอกนางชมพู่
นิวหงไทยมาแล้วฉันเลือกเป็นหงไทยสูตรสองมาให้ตัวนี้มีกลิ่นหอมเข้มข้นดมแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายดีเลยนะ
เด็กๆได้เวลาส่งงานฟิสิกส์แล้วนะ
ค่ะอันนี้ก็ไม่ใช่เล่มนี้ก็ไม่ใช่แล้วงานฟิสิกส์เราไปไหนอะ
อันนี้งานของหนูทำเสร็จเรียบร้อยค่ะครูพร
เก่งมากจ้ะนิว เอ้าแล้วของชมพู่ล่ะ
สมุดหนูหายค่ะครูพร
ฮะกำหนดส่งวันนี้วันสุดท้ายนะชมพู่
หนูขอโทษค่ะครูพรหนูขอกลับไปดูที่บ้านก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเอามาส่ง
ไม่ได้ครูแจ้งไปแล้วว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายทำไมไม่มีความรับผิดชอบ
ครูคะแต่ว่า
เห็นแก่ว่าเธอเรียนดีมาตลอดงั้นคราวนี้ครูจะอนุโลมให้เข้าสอบได้แต่คะแนนฟิสิกส์ครูจะหักห้าสิบคะแนน
ครูพรค่ะครูพรทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้อะ
ใจเย็นๆก่อนนะชมพู่ดมหงไทยก่อนนะจะได้สดชื่น
อ้ายพี่มิทีน เจ้าพี่มิทีนหล่อมากเลยอะ
พี่มิทีนคะหนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับน้องพอลล่า
ยายเต๋าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเอาตุ๊กตาให้พี่มิทินด้วย
ชื่อพี่พอลล่า เป็นประธานนักเรียนเลยนั่นหล่อน
ฉันไม่ยอมพี่มิทินต้องเป็นของฉัน
ไปเลยไปเลย
พี่มิทินคะ
ว่าไงครับคนสวย
หนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับตุ๊กตา
ยายเต่าฉันซื้อกิ๊บมาฝากเธอดูสิน่ารักมากเลย
อุ้ยสวยจัง
มาเดี๋ยวฉันติดให้ อันนี้มันเก่าแล้ว อันเดิมมันเก่าแล้วอุ้ยสวย อีกอันนึงของเรา สวยเหมือนกันเลย พรุ่งนี้พี่มิทีนแข่งกีฬาเธอต้องพาเราไปเชียร์พี่มิทีนนะเต๋า
ฉันมาไม่ได้หรอก บ้านฉันอยู่ไกล
เอาอย่างนี้ งั้นเธอไปนอนบ้านฉันเลย
เฮ้ยพ่อแม่เธอจะไม่ว่าหรอยายนิว
เธอก็เป็นเพื่อนสาวฉัน พ่อแม่ฉันจะว่าทำไม เธอมานอนกับฉันนะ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 ฉันอยากไปเชียร์พี่มิทีนนะ
อืม ก็ได้
อ้ายพี่มิทีน พี่มิทีนโซ่โซ่อ้ายเต๋าพี่มิ
โอ้ยยายนิว
พี่มิทีนหล่อมากเลยเต๋าพี่มิทีนออกมาแล้ว
เสียหมูหมดแล้วเนี่ย
ฉันจะไปซับเหงื่อให้พี่มิทีน
ยายนิว เห็นผู้ชายไม่ได้ละลิกละลีเลย
เหนื่อยไหมคะพี่มิทีน
เห็นหน้าหนู พี่ก็หายเหนื่อยแล้วครับ
ฉันลืมบอกไปว่าเขาเป็นแฟนกัน ไปกับชะนี
พี่มิทีนกับพี่พลล่าเป็นแฟนกัน
ร้องไห้ทำไมแค่ผู้ชายคนเดียว
อะไรเนี่ยยายเต๋าแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย
ก็เธอชอบนักฟุตบอลไง
ฉันชอบนักฟุตบอลแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
ฮะ เราขี้เกียจแอปแล้ว
อย่าบอกนะเธอเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่ครับ
แล้วที่ผ่านมาล่ะ ที่เธออยู่ใกล้ฉัน ที่เธอกอดฉัน ที่เธอ
เพราะเราชอบเธอ
ยายเต๋า
โอ้ร้อนมากเลย เหนื่อย เอาเนี่ย
เต๋ามีออเดอร์แซนด์วิชเพิ่มอีก อ่ะ พอดีเลยไปส่งต่อเลยนะ
ส่งไหนไกลไหม
ตรงข้ามปั๊มน้ำมันนู่น
ไกลจัง ปั่นจักรยานส่งแซนด์วิชจนปวดขาหมดแล้วเนี่ย
ทำไงได้ก็เราไม่มีมอไซค์นี่ ไปไปไปรีบไป
เพื่ออนาคตของเรา สู้เว้ย
น้องคะพี่ทานแซนด์วิชของน้องและอร่อยถูกใจมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะพอดีว่าพี่จะทำโรงทานเลยจะสั่งแซนด์วิชของน้องอ่ะพันชิ้น
โห ได้เลยค่ะลูกค้า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อีกสามวันเอาไปส่งให้พี่ที่วัดเลยนะ
เออ ไกลไหมคะคุณพี่
อืมห่างจากนี่ประมาณสิบกิโลค่ะ
หนูคงไม่สะดวกรับงานเนี้ยค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
เฮ้อเสียดายจังอุตส่าห์ว่าจะได้ขนมอร่อยๆไปทำโรงทาน
รอหน่อยนะ ความฝัน นิวจะเป็นอะไร เห็นนั่งหน้าเครียดๆตั้งแต่กลับมาแล้ว
เต๋าเราไปผ่อนมอไซค์กันสักคันไหม
เราก็มีจักรยานอยู่นี่ อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องเก็บเงินไว้สร้างบ้าน
แต่ถ้ามีรถเราก็จะส่งขนมได้เยอะขึ้น และเราก็จะเก็บเงินสร้างบ้านได้เร็วขึ้นนะเต๋า
อืม ก็จริงนะ
ยามาฮ่าฟินมาแล้วครับ
ว้าวรถมาแล้ว
อือหือ ว้าวยามาฮ่าฟิน ดีไซน์สวยมาก ไฟหน้า modern สุดๆคิดไม่ผิดเลยที่เลือกรุ่นนี้
รุ่นนี้ยามาฮ่ากล้ารับประกันยาวนานห้าปีแบบไม่จำกัดระยะทางเลยนะครับ
ดีเลยค่ะ พวกหนูต้องขับส่งออเดอร์ตลอดน่าจะคุ้มสุดๆไปเลย
งั้นเหมาะเลยครับรถรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเติมน้ำมันก็ง่ายด้วยนะครับแค่ไขกุญแจที่เดียวตรงนี้ วัสดุเกรดพรีเมียม แข็งแรง ไม่บอบบางไม่แตกง่ายขับไปก็ไม่สั่นมีให้เลือกหลายรุ่นทั้งล้อแบกล้อซี่ ตามความชอบได้เลย
โห ประหยัดน้ำมันมาก นี่ขนาดขับส่งออเดอร์ทั้งวันนะเนี่ย
เต๋ามีออเดอร์อีกห้าสิบชิ้น
จัดมาเลย มียามาฮ่าฟินสักอย่างส่งได้ทั้งวันอยู่แล้ว
อากาศร้อนพกน้ำไปกินด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ นี่ดีนะ มีช่องใส่ของด้านหน้าด้วย โคตรเท่เลย
ขับรถดีๆนะ สั่งแซนด์วิชร้อยชิ้นเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวรีบไปส่งให้นะคะ
ความฝันของเราเป็นจริงแล้วนะ
เรามีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว
ขอบคุณนะยามาฮ่าฟินที่อยู่เคียงข้างกันมาหลายปีสบายใจเพราะใช้ฟิน
สบายใจเพราะใช้ฟิน
หัวหน้าค่ะ
หัวหน้า มากันแล้วเหรอ เสร็จงานแล้วพวกหนูขอเบิกเงินเลยนะคะ
พวกหนูจะไปเที่ยวงานวัดต่อค่ะ
วันนี้เต้นดีๆทั้งสองคนเลยลูกค้าชอบมาก อ่ะ หัวหน้าให้ทิปเพิ่ม
ขอบคุณค่ะหัวหน้า
ค่ะถ้ามีงานแดนเซอร์อีก เดี๋ยวหัวหน้าติดต่อไปนะ
สวัสดีครับผมชื่อมิทีนครับคุณเต้นสวยมากเลยนะครับไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อพอลล่าค่ะ พอลล่าดูท่าแล้วเขาคงรวยมากเลย
วันนี้สองคนอยากได้อะไรครับเต็มที่เลยนะครับผมเลี้ยงเองครับ คุณพอลล่าตื่นยังนะคุณพอลล่าตื่นหรือยังครับ
ใครมาแต่เช้าเนี่ย
สวัสดีครับคุณแม่คุณพอลล่าอยู่ไหมครับ
ว้ายตายแล้ว คุณมิทีนมาอะไรตอนนี้เนี่ย ฉันยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
พอลล่า ใครมาแต่เช้านะอย่าบอกนะว่าเขาจะมาตัดไฟ บอกให้เขารอก่อน ให้ฉันไปเต้นหาเงินก่อน คุณมิทีน
อยากบอกนะว่านี่คือคุณพอลล่า
ใช่ค่ะ ฉันเองค่ะ
ทำไมไม่เห็นสวยเหมือนเมื่อคืนเลยอ่ะ
ก็เมื่อคืนฉันใช้บีบีซองดำ บีบีซองดำนามิช่วยปกปิดให้ผิวเรียบเนียน เนื้อครีมเปลี่ยนเป็นแป้งเนื้อ matte ทันทีที่ทา คุมมันกันน้ำกันเหงื่อเขามีให้เลือกสองเบอร์เลยนะ ศูนย์สอง Natural Beige และเบอร์ ศูนย์สาม Almond Beige ผิวดูสวยเป๊ะสไตล์ matte ในขั้นตอนเดียว
บีบีซองดำนามิซื้อที่ไหนครับ
ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านเครื่องสำอางทั่วไปค่ะคุณมิทีน
ผมจะไปเหมามาให้คุณเยอะๆเลย เวลาอยู่กับผม คุณต้องทาบีบีซองดำนามินะ
ทำไมล่ะคะ ไม่ทาไม่ได้เหรอคะ
ผมเป็นคนขวัญอ่อนครับ ตกใจง่ายมาก